สวัสดีครับท่านสมาชิก เมื่อวานวันที่ 7 ตุลาคม ตอนเย็นก็มี การปล่อยนกตอนเย็นที่กรมDK0BANG0BON ก็มีส่วนเกินมาตัวหนึ่ง ก็เบอร์ห่วงขา R321267 ตรวจสอบแล้วก็เป็นนกของตรงแถวย่านประชาอุทิศ ชื่ออะไรจำไม่ได้นะ ติดต่อคุณเบ้ให้เจ้าของมารับนกไป สภาพ เฉี่ยวชนมานิดหน่อยก็พอไหว พักสัก 10 วัน คงจะไปต่อได้ เป็นนกตัวเมียสีกะ ให้เบ้ตรวจสอบห่วงก็รู้ชื่อเจ้าของแล้ว เป็นห่วงพนันสายเหนือ สมาคมพัฒนา ก็ได้รับการดูแลอย่างดี รักษาพยาบาลกินอาหาร ที่พัก ให้มานอนรีสอร์ทที่DK0BANG0BON 1 คืน สภาพก็ โทรมนิดหน่อย เป็นนกที่เอาไปเปิดทางแถวบางบัวทอง แต่ อากาศเลวร้ายมากเมื่อวาน ไม่รู้ว่าเจ้าของนึกยังไงให้เอาไปเปิดทาง ก็ยังวิเคราะห์อากาศไม่เป็น ความเสียหายก็เลยเกิด ได้ข่าวว่าพรุ่งนี้เอาไปเปิดทาง 27 ตัว นกกลับมาได้แค่ 17 ตัวหายอยู่ 10 และตรงนี้ก็เป็นตัว1 ใน 10 ที่หลงมาหลงทางมา ลมตะวันออกแรงมาก ช่วงนี้ไม่ควรเปิดทางสำหรับนกใหม่ ครับ